โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ คือหลังจากที่เราสุ่มคางูระไม่ได้ไง เออแล้วมันก็แจกนะครับ แจกตั๋วมา ผมก็เลยจะมาสุ่มนะครับสำหรับตัวละครติด top นะ ผมก็อยากได้ไหวพริบไง เผื่อผมจะได้บอสมืดนะครับ ก็เริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะป้าบ Heavy Metal บอส สวยจัด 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 โอ้โหเอ้ย ตัวนี้มันก็ดีนะครับ แต่ผมว่าทีมผมไม่น่าได้ใช้นะ ปึ๊บ โอ้แม่มดนะครับ ไม่ได้นะ เออ ไม่ได้ แต่เราได้ตัวนี้มา แต่ก็คงคิดว่าไม่ได้ใช้ในทีมหลักของเราอยู่แล้วนะครับโอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ไปหาเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จาก สามร้อย กว่าเพชรก็นี้ก็เป็น ห้าร้อย นะ คือผมอยากจะสุ่มให้มันได้บอสมืดไง ก็เลยเปลี่ยนปกอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ เผื่อว่าดวงของเราจะมานะครับสำหรับบอสมืดกับตัวซารี่เด็กฝึกหัดนะครับ ผมว่าได้ตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่ายังดีนะครับ คือเอาจริงๆผมอยากได้บอสมืดมากเลยอะ แล้วก็มาเริ่มกันที่ สามร้อย เพชรแรกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่า โห แค่คิดแล้วตื่นเต้นอะคือผมแทบไม่เคยใช้เพชรสุ่มเลยนะ สุ่มหาตัวละครแทบไม่เคยเลยนะครับ เออ ไม่เคยจริงๆ เอ้ยเฮียได้ว่ะ โอ้โห ผมกล้าแล้วว่ามันต้องมา ตั๋วไม่ออก ออกเพชร หาโคตรยากอะผมบอกเลย แล้วผมแบบมีของปั้นอะมีของปั้นชัวร์ๆคืออันนี้จะได้อะไรก็แล้วแต่ละ ชิวๆแล้วครับ อืม โอ้ย เด็กฝึกหัดเซลลี่ ได้อีกตัวว่ะ เชี่ยสองตัวว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ได้บอสมืดเว้ย บอสมืดกับเซลลี่เด็กฝึกหัดเว้ย คือผมได้ครบมาเลยเนี่ย เอาจริงๆอะตัวติด top อะมันบอกว่า ห้าชนิดใช่ปะผมได้ไปแล้วสี่อะเออ ผมได้เกือบหมดเลยอะ <laughs> ผมใช้ตั๋วส้มแล้วก็เพชรส้มก็ได้ครบเลย โอ้โห เออ ผมว่าคุ้มแล้วนะครับ ได้บอสมืดมา ก็ตอนแรกก็กะจะเก็บเพชรยาวๆไง แต่แบบคิดว่ามันน่าจะต้องได้นะ เออมันก็เลยได้จริงๆด้วย นี่ก็คือกบที่ผมรอไว้ปั้นนะครับ นี่มีต้องสามสิบหกตัวนะ กบชมพูก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับสำหรับในการปั้นตัวละครบอสมืดนะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมรอให้มันแบบ คือมันเป็นอีเวนต์ประจำวันที่แบบเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี คูณสองดีกว่านะ เออ เดี๋ยวผมค่อยปั้นดีกว่า ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ วันที่ผมสุ่มก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดธันวาคมท้ายปีก็ถือว่าเป็นวันที่แบบเกมนะ เกมรักผมเหมือนกันไง เออ เกมรักผมนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ